รายได้ทางที่3ครับเป็นรายได้จากการบริหารทีมงานจับคู่ นะครับซึ่งได้รับสูงสุดถึง80คู่ต่อวันต่อรอบการที่ท่านจะได้รับ ค่าบริหารทีมงานจับคู่ท่านต้องมีคุณสมบัติคือต้องมียอดคะแนนส่วนตัวนะครับเท่ากับ 2,000 PV ขึ้นไปนะครับนั่นหมายความว่า 2,000 นี้อาจจะเกิดจากการสะสมจากการซื้อสินค้าส่วนตัวนะครับที่รับ100คะแนน200คะแนน500คะแนนนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับไม่จำกัดเวลาจนถึง 2,000 PV ท่านก็มีสิทธิ์ได้รับนะครับค่าบริหารทีมงานจากการจับคู่นะครับยกตัวอย่าง ฝั่งซ้ายท่านมีคนสมัครเข้ามานะครับและมีการซื้อสินค้า 2,000 PV ฝั่งทางขวานะครับมีคนสมัครเข้ามา1คนซื้อที่ 1,000 PV และมีการแนะนำบอกต่อนะครับมีคนสมาชิกใหม่เข้ามาสมัครและซื้อที่ 1,000 PV นะครับฝั่งซ้ายก็มี 2,000 ฝั่งทางขวาก็รวมคะแนนได้เท่ากับ 2,000 PV ถ้าเป็นอย่างนี้การจับคู่จะนับคะแนน balance ฝั่งซ้ายและขวานะครับซ้ายมี 2,000 ขวามี 2,000 อย่างนี้เรียกว่า 1 คู่ท่านจะได้รับ ค่าบริหารทีมงานคู่ละ 400 บาทนะครับโดยที่ไม่มีคูปองนะครับยกตัวอย่างครับต่อมาเนี่ย กรณีท่านจับคู่2สายคือมีการแนะนำ2สายงานนะครับซ้ายกับขวาซ้ายมี 2,000 คะแนนขวามี 2,000 คะแนนอย่างนี้ถือเป็น1คู่เท่ากับ400 บาท กรณีท่านสร้าง3สายพร้อมกัน นะครับ ซ้ายหรือกลุ่ม A ก็ได้นะครับ A มี 2,000 B มี 2,000 C มี 2,000 นับเป็น1คู่ครับถ้ามาอย่างนี้ก็นับว่าจับคู่พร้อมกัน3สายเท่ากับคู่ละ600 บาทนี่คือกรณีจับคู่พร้อมกัน3สายนะครับยกตัวอย่างของการจับคู่ครับว่าใน Asian Life นะครับการจับคู่จะเป็นการ balance คะแนนไม่ได้ balance โค้ดยกตัวอย่างนะครับฝั่งทางซ้ายมีการซื้อขึ้นมาทั้งกลุ่ม นะครับรวมกันได้ 57,000 PV ฝั่งทางขวานะครับมีการซื้อรวมกันนะครับทั้งกลุ่มเลยก็คือ 49,000 PV ฝั่งทางซ้ายนะครับ 57,000 PV เนี่ยนะครับเราคิดเป็นหน่วยหน่วยละ 2,000 ก็นำ 2,000 มาหารก็ได้เท่ากับ 28 หน่วยฝั่งทางขวานะครับก็หาร 2,000 นะครับหาร 49,000 หาร 2,000 ก็จะคิดเป็นหน่วยเท่ากับ 24 หน่วยนะครับซ้ายมี 28 หน่วยขวามี 24 หน่วยก็นำมาจับคู่กันได้นะครับ24 คู่คู่ละ 400 คิดเป็นเงินเท่ากับ 9,600 บาทท่านจะได้รับโบนัสจากทางที่ 3 ก็คือ 9,600 บาทนะครับยังมีเศษคะแนนเหลืออีกนะครับฝั่งทางซ้ายยังเหลือ 9,000 คะแนนฝั่งทางขวายังเหลือ 1,000 คะแนนก็นำมาสะสมจับคู่นะครับในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งสำคัญนะครับการจับคู่ทุกๆ 2,000 คะแนนจับได้ 1 คู่นะครับ ดูต่อนะครับว่าเราจะเปรียบเทียบนะครับว่าฝั่งทางซ้ายนะครับเหมือนมีภาชนะนะครับ นะ ซ้ายนะครับเป็นตะกร้า1ตะกร้า ขวาก็มีตะกร้า1ตะกร้านะครับเราจะนำคะแนนที่ผู้บริโภคมีการซื้อสะสมจากส่วนไหนชั้นไหนของทีมงานก็ได้นะครับซื้อสะสมลงไปจะซื้อโฟมล้างหน้าจะซื้อกาซิเนียนะครับจะซื้อเซเว่นวันเดอร์นะครับหรือจะซื้อสินค้าอะไรก็ตามแต่เรานำคะแนนมารวมกันนะครับหากมีคะแนนเท่ากับ 2,000 ซ้าย 2,000 ขวาก็นับเป็นการจับคู่ได้ 1 คู่ บริษัทก็จะจ่ายโบนัสให้ท่านเท่ากับ 400 บาทในการแนะนำนะครับโดยที่ไม่ได้ balance code นะครับ ถ้าเรามาดูต่อครับว่าถ้าเกิดท่านนะครับทำคุณสมบัตินะครับเพิ่มขึ้นจากตำแหน่ง distributor นะครับไปสู่ตำแหน่ง President ท่านได้รับโบนัสจากการจับคู่เนี่ยไม่เท่ากันนะครับยกตัวอย่างถ้าเกิดท่านอยู่ตำแหน่ง distributor ท่านจะได้รับค่าบริหารทีมงานจับคู่นะครับ วันหนึ่งไม่เกิน10คู่นะครับ ถ้าคู่ละ400ก็เป็น 4,000 บาทต่อวันรายได้สูงสุดนะครับถ้าเกิดท่านอยากได้โบนัสมากกว่านี้ ท่านต้องทำคุณสมบัติเป็นตำแหน่ง manager นะครับซึ่งสามารถทำให้ท่านสะสมคู่ได้ถึง15คู่ต่อวันต่อรอบนะครับก็คู่ละ400ก็เป็นเงินเท่ากับ 6,000 บาทต่อวันนะครับวันนี้จับคู่ได้นะครับ15คู่ได้เงินมา 6,000 บาทวันรุ่งขึ้นก็สะสมใหม่จากคะแนนที่มีการส่งยอดเข้ามานะครับหากท่านมีทีมงานเติบโตขึ้นท่านต้องพัฒนาตัวเองนะครับขึ้นสู่ตำแหน่ง director นั่นก็คือสามารถสะสมคะแนนจับคู่ได้ถึงวันละ25คู่ต่อวันต่อรอบถ้าเป็นคู่ละ400ก็วันละ 10,000 บาทต่อวันนะครับ ถ้าท่านมีทีมงานใหญ่ขึ้นมากขึ้นท่านก็ต้องมีการทำคุณสมบัติของตัวเองท่านของท่านเอง ให้ขึ้นสู่ตำแหน่ง Vice President ซึ่งสามารถทำให้ท่านสามารถจับคู่ได้50คู่ต่อวันต่อรอบ